ย้ำเลยนะคะว่าเป็นรถบ้านมือเดียว ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือกอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ พร้อมรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้อีก สอง ปีหรือ สองหมื่น โล ครอบครัวไหนนะมีเด็กอะไรอย่างนี้รับรองได้เลยค่ะว่าเด็กๆต้องชอบแน่นอนฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการที่ไหนเก็บเราไม่รู้นะคะ แต่ว่าที่ Starcar เราให้ฟรีไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปิน Starcar รถมือสองที่คัดสรรแต่รถเกรดพรีเมียมให้ทุกคนกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ปินจะพามาชมรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอย่าง Ford Everest สองจุดสอง Titanium Plus ปี สองพันสิบแปด ค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ออโต้แบบ หก สปีดขับ สอง นะคะ แล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนตั้งแต่แรกเลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวค่ะ ย้ำเลยนะคะว่าเป็นรถบ้านมือเดียว ที่ทางร้านเราเนี่ยได้ทำการซื้อกับเจ้าของรถเองโดยตรงเลยนะคะ ไม่ใช่รถบริษัทหรือว่ารถประมูลแต่อย่างใดเลยนะคะอ่าแล้วก็สภาพรถที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานหรือปรับสภาพรถอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ซึ่งปินอยากจะนำมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันก่อนนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มชมสภาพรถโดยรอบคันกันเลยดีกว่านะคะ อืมด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ พร้อมโลโก้ฟอร์ดเดิมๆสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ เอช ไอ ดี ที่สามารถปรับความสูงต่ำได้อัตโนมัติเลยนะคะ ซึ่งไฟแบบโปรเจคเตอร์อันนี้นะคะ จะให้ความสว่างที่มากกว่าไฟแบบฮาโลเจนค่ะ แล้วด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟ Daytime Running Light พร้อมกับไฟตัดหมอกทางด้านล่างนะคะสำหรับใครที่มีความจำเป็นต้องเดินทางตอนกลางคืน หรือเดินทางตอนกลางคืนบ่อยๆ จะช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็นให้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ จะมีระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ โดยข้างหน้านะคะ จะมีระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมด หก จุดค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ จุดที่สองค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จุดที่สาม ตรงนี้ค่ะ จุดที่สี่ แล้วก็ตรงนี้จุดที่ห้านะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่หกค่ะ ด้านหน้ามีทั้งหมด หก จุดนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก สี่ จุดค่ะ ไว้เดี๋ยวจะพาไปดูกัน แต่ตอนนี้นะคะ เรามารับชมเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่านะคะ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงรถให้ดูสักครู่ค่ะ สักครู่นะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ จะมีโช้คใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะทำให้สะดวกและก็ง่ายต่อการเปิดมากยิ่งขึ้นค่ะ อ่า ดูห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องสะอาดเรียบร้อยดีค่ะ แผ่นชนวนความร้อนก็ยังอยู่ดีเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ารถคันนี้นะคะ ถ้าสังเกตตรงนี้น็อตจะมีขยับมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ถามว่าถ้าถามว่าทำไมถึงน็อตขยับนะคะ ก็เกิดจากการที่ได้มีการถอดออกไปทำสีใหม่เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะคะ แต่ว่ารับรองเลยนะคะ ว่ายังเป็นฝาเดิมของ Ford อย่างแน่นอนนะคะอ่ะดูได้เลยนะคะว่าเป็นฝาเดิม อ่า ตรงนี้นะคะ ถ้าเราดูนะคะ ถ้าเป็นของเดิมนะคะ เราจะกดเข้าไปเข้านะคะอ่ะ แล้วยังไม่พอนะคะ นี่ค่ะ มาดูตรงนี้อ่าสังเกตดีๆนะคะ เห็นไหมคะ จะมีโลโก้ของแบรนด์ Ford อยู่เลยนะคะทำให้มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเป็นฝาเดิมอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนใหม่เลยอื แล้วก็ต่อไปนะคะ เรามาดูทางด้านแก้มขวากันต่อเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ น็อตอาจจะมีขยับบ้างเล็กน้อยนะคะ ซึ่งก็เหมือนกันค่ะ มีถอดไปทำสีบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ยังเป็นของเดิมอย่างแน่นอนเลยนะคะอ่าแต่เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ เห็นไหมคะ จุดแต้มสีต่างๆ ก็ยังอยู่ครบ ตรงนี้ก็มีโลโก้ Ford เหมือนเดิมนะคะ แสดงว่าเป็นของเดิมอย่างแน่นอนค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะ สติกเกอร์ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิม เห็นไหมคะ สติกเกอร์มอกต่างๆ ก็ยังครบ แล้วตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นของเดิมนะคะ ถ้าเราเอามือลูบดูนะคะ อ่ะ มันจะรู้สึกได้ว่ามันจะแบบเป็นอะไรยังไงอ่ะ มันจะไม่เรียบลงไปนะคะ แสดงว่าเป็นของเดิมอย่างแน่นอนค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ลูบไปมันจะไม่เนียนนะคะ อ่า สติกเกอร์ยังอยู่ครบเหมือนเดิมค่ะ อันนี้นะคะ รอยเม็ดอาร์คก็อย่างที่บอกนะคะอาจมีขยับบ้างเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่าเคยถอดไปทำสีแต่มั่นใจได้นะคะว่าเป็นของเดิมค่ะ อ่ะต่างๆก็ยังอยู่ครบเลย ตรงนี้ก็ยังมีโลโก้ Ford อยู่นะคะ แล้วตรงนี้ก็มีรอยแต้มสีด้วยอ่ะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ได้มีไปเปลี่ยนใหม่ทำอะไรทั้งนั้นเลย ซึ่งเรากล้าการันตีเลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือกอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าสมมติว่าซื้อไปแล้วตรวจเจอนะคะ เอามาคืนเลยค่ะ ทางร้านเรายินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะอ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างรถยนต์กันเลยดีกว่านะคะ ขออนุญาตปิดฝาสักครู่ค่ะ อ่ะมาค่ะ นี่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นล้ออัลลอยนะคะ ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะคะ แล้วยางนี่นะคะ จะเป็นยางปี สองหนึ่ง เลยนะคะอ่ะเห็นไหมคะ สองหนึ่ง นะ อืมยางใหม่ๆเลยนะคะ สองหนึ่ง นะคะ ดอกยางสังเกตดูนะคะ ดอกยางยังลึกอยู่เลย ออกไปคือใช้กันได้ยาวๆเลยนะคะอ่าไปค่ะ แล้วก็จะเป็นไฟนะคะ กระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้าโครเมียมนะคะ ซึ่งถ้าสังเกตตรงด้านหน้ากระจกดีๆนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ จะมีสัญลักษณ์คล้ายๆแบบนี้นะคะ ซึ่งที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ เนื่องจากว่าระบบรถคันนี้นะคะ มีระบบตรวจจับจุดบอด ซึ่งถ้าหากนะคะ ระบบคันระบบของรถคันนี้ทำงาน จะเกิดเป็นวงกลมสีส้มๆตรงนี้เกิดขึ้นนะคะอ่าไว้เดี๋ยวทำ insert เป็นรูปภาพให้ดูเนาะว่าเป็นยังไง เวลาระบบนี้ทำงานที่จับเป็นแบบโครเมียมนะคะ นี่นะคะ ลายน้ำต่างๆ ก็ยังอยู่เลยนะ เป็นของโลโก้ฟอร์ดเดิมๆเลย เหมือนเดิมเลยนะคะอ่าเห็นไหมคะ อ่า โอเคค่ะ ต่อไปเราไปดูด้านหลังรถกันต่อเลยดีกว่าค่ะ อ่าให้ดูภาพโดยรอบก่อนว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยสวยงามเหมือนเดิมนะคะอ่า ตรงนี้นะคะจะมีไฟเบรกเป็นดวงที่สามนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีกล้องมองหลังไว้ขณะถอยจอดให้เรานะคะอ่าแล้วก็อย่างที่บอกนะคะ รถคันนี้ด้านหลังมีทั้งเซ็นเซอร์ทั้งหมดด้วยกัน สี่ จุดมาค่ะ ตรงนี้นะคะ หนึ่ง จุดค่ะ ตรงนี้ สอง จุดค่ะ ตรงนี้ สาม จุดค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็น สี่ จุดนะคะอ่าแล้วก็รถคันนี้นะคะ เราสามารถเปิดฝากระโปรงรถได้ด้วย กุญแจตรงนี้โดยการกด สอง ครั้งตรงนี้นะคะอ่าหรือจะสะดวกกว่านั้นเลยก็คือ เราสามารถเปิดได้จากตรงนี้เลย มันจะมีปุ่มด้านล่างนะคะ เราแค่กดเบาๆอ่าเป็นประตูออโต้อัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ซึ่งง่ายมากเลยนะคะ ต่อการเปิดใช้งาน แล้วก็มีโช้คใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็อันนี้นะคะอ่ะอ่ะให้ดูกันก่อนเลย อุปกรณ์ประแจแม่แรงทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ เดิมๆทุกอย่างอยู่ครบเลยอ่าแล้วก็นี่ให้ดูตรงนี้เลย ยางอะไหล่ยนต์เห็นไหมคะ ยังอยู่เหมือนเดิมเลยดอกยางยังลึกอยู่เลยนะ แสดงว่ายังไม่เคยเอาไปใช้งาน ไม่เคยเอาไปเปลี่ยนเลยนะคะอ่าอ่าเรามาดูข้างบนกันต่อ ตรงนี้มีช่องปลั๊กไฟ ให้เราด้วย อ่าแล้วก็ฝากระโปรงนะคะน็อตนะคะ ไม่มีขยับนะคะอ่ะให้ดู เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมเลยทุกอย่างเลยเดิมๆเลยอ่ะแล้วก็เรียกได้ว่าเหมือนแบบแทบเป็นแบบแค่ของ Ford ที่แบรนด์ Ford มีเลยนะคะ เนื่องจากเบาะสามนะคะ เบาะแถวตอนที่สามสามารถปรับไฟฟ้าได้ค่ะ โดยการกดปุ่มตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แค่กด อ่าเบาะก็จะพับไปให้เราเองโดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะ ซึ่งมันสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะอ่า ซึ่งขนาดเราพับเบาะแค่ตอนสุดท้ายนะคะ ตอนที่สามเห็นไหมคะ ห้องโดยสารนี่คือกว้างมากเลยนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะมากเลย แล้วถ้าเกิดเราพับตอนที่สองมาอีกห้องโดยสารก็จะกว้างยิ่งขึ้นค่ะอ่า สามารถเก็บของในลักษณะแนวยาวได้เลยนะ บรรจุของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งมันดีมากเลย แล้วเวลาเราพับขึ้นนะคะ เราก็แค่กดตรงนี้ค่ะ อ่า เหมือนเดิมนะคะ อ่า เบาะก็จะขึ้นมาให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยนะคะ อ่า โอเค ให้ชมความเรียบร้อยกันก่อน ขออนุญาตปิดฝานะ ถ้าปกติถ้าเป็นรุ่นอื่นเวลาปิดฝาเราต้องแบบ เอ้ย ไปเอื้อมแบบนี้ แต่รถคันนี้เป็นแบบออโต้ไฟฟ้านะคะ เราปิดได้โดยการแค่กดตรงนี้ค่ะ ปุ่มนี้ หนึ่งที ประตูก็ทำการปิดให้เราโดยอัตโนมัติเรียบร้อยค่ะ อ่า เดี๋ยวต่อไปเราไปชมข้างในตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ อืม ตรงกระจกนะคะ มีลายน้ำของโลโก้ฟอร์ดอยู่นะคะ อ่า เห็นไหมคะ อ่า เหมือนเดิมเลยนะ ที่จับเป็นโครเมียมนะคะ เราไปดูภายในกันเลยดีกว่า ข้างในนะคะ จะเป็นสีครีมนะคะ เบาะข้างในจะเป็นสีครีม แต่เดี๋ยวตอนนี้เราเริ่มมาดูตรงนี้กันก่อนเลย อ่า ยังใหม่อยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ให้ดูก่อนถ่ายให้ดูกันชัดๆเลยว่ายังใหม่เหมือนเดิมเลยนะคะ อ่า อ่า ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราให้มาดูที่ขอบประตูรถยนต์กันก่อนเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูเลย จะแกะยากสักนิดนึงนะ คือมันใหม่มากเลยจริงๆ อันนี้เป็นพูดจริงๆเลยนะคะ อ่ะ สังเกตไหมคะ รอยเม็ดอาร์คแต่ละอย่างนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดสวยงามเดิมๆเหมือนเดิมตลอดเลยนะคะ อ่า แล้วก็ที่แบบเหมือนว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Ford อย่างหนึ่งเลยนะ ที่ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นก็คือสังเกตเห็นตรงนี้ไหมคะ อ่า จะไม่คล้ายๆเหมือนเป็นเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยนะคะ สามเหลี่ยม อ่า เห็นไหมคะ ซึ่งถ้าเป็นแบรนด์อื่นจะไม่มีแบบนี้นะคะ อืม ขออนุญาตใส่กลับเข้าไปสักครู่ค่ะ แล้วก็ จะให้สังเกตดูตรงน็อตทางด้านในนะคะ ว่าเป็นของเดิมแน่นอนนะคะ ก็คือน็อตแต่ละอย่างเห็นไหมคะ อ่า เห็นไหม แต่อย่างนี้นะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีขยับอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ตรงฝากระโปรงอ่ะให้ดูเลย อ่า แล้วตรงนี้ก็ยังมีแต้มสีไว้เหมือนเดิม อ่า ยังอยู่ครบเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวทีนี้เราจะมาทำการปรับเบาะกันดีกว่าค่ะ ปรับเบาะก็ง่ายมากเลยนะคะ เราแค่ดันตรงนี้เท่านั้น อ่า เห็นตรงนี้ไหมคะ ดันจนสุด ปึ๊บอ่าเบาะก็จะเด้งให้เราเรียบร้อยเลย เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปนั่งแถวสามให้ดูนะคะ ว่ามันนั่งง่ายแล้วก็สะดวกจริงไหมนะคะ อ่ะขออนุญาตสักครู่นะคะ อ่า แล้วก็ถือว่าพื้นที่ข้างหลังนี้ถ้าเป็นสำหรับเด็กเนี่ยคือนั่งได้สบายมากเลยนะคะอ่าแล้วก็รถคันนี้นะคะ จะเป็นแอร์แบบ surround นะคะ มีทั้งหมด สาม ตอนเลย ไม่ว่าจะอยู่ตอนหน้าตอนกลางหรือตอนท้ายก็เย็นทั่วคันอย่างแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะ จะมีตรงนี้หนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีตรงด้านข้างตรงนี้สองเนาะ แล้วก็จะมีตรงด้านหน้านะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นที่วางแก้วน้ำมาให้เราด้วยนะคะ อืม มาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลง รถสักครู่นะคะ อืม เดี๋ยวเราจะมาพับเบาะขึ้นกันค่ะ วิธีพับเบาะขึ้นนะคะ เราก็แค่ใช้มือดันขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ดันไปจนสุดค่ะ อ่า แล้วก็นี่นะคะ ตรงที่เบาะนะคะ ถ้าสังเกตคือจะมีลักษณะเป็นเหล็กตรงนี้นะคะ อ่ะ ให้ดู จะเอาไว้ติดตั้ง car seat belt สำหรับเด็กนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวปิงขออนุญาตขึ้นไปนั่งให้ดูนิดนึงเนาะ อืม ซึ่ง เรียกได้ว่าตอนที่สองของฟอร์ดนี่แบบสบายมากเลยนะคะ แบบพื้นที่ห้องโดยสารนี่แบบกว้างมาก อ๋อ แล้วก็ที่จะบอกให้ฟังเลยนะคะ คืออ่ารถคันนี้นะคะ จะมีระบบตัดเสียงรบกวนในห้องโดยสารนะ เวลาเราขับขี่อย่างเงี้ย เออแต่ถ้าเราอยู่ข้างในเงี้ยก็คือจะลดเสียงจากข้างนอกได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อ่ะ เห็นไหม จะมีปุ่มปรับแอร์ให้เราได้เลยนะคะ ปรับความเย็นได้เองอัตโนมัติเลยนะคะ เราสามารถควบคุมอุณหภูมิได้จากที่ปุ่มนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องปลั๊กไฟนะคะ แล้วก็นี่นี่ที่อยากบอกให้ฟังเลยก็คือตรงนี้นะคะ เป็นช่องปลั๊กไฟแบบสามตาด้วยนะคะ อ่า เห็นไหม เราสามารถเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กหรืออะไรก็ได้เลยนะคะ เพราะเป็นปลั๊กไฟแบบสามตาค่ะ ไฟบ้านนั่นเอง อืม อืม ค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปชมทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าเนาะโซนด้านหน้านะคะ อ่า อืม นี่นะคะอ่ะให้ดูความเรียบร้อยก่อนว่าใหม่เหมือนเดิมใหม่กริบเหมือนเดิมๆทุกอย่างเลย สภาพเรียบร้อยสมบูรณ์มากนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เรามาดูขอบประตูด้านนี้กันบ้างดีกว่า โอ้ยแข็งเหมือนกันนะเนี่ยยังยังแน่นอยู่เลยนะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลย เดี๋ยวปินแกะให้ดูนะคะ อ่า เห็นไหมคะ รอยเม็ดอาร์คยังอยู่เดิมๆเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่า อยู่เหมือนเดิมทุกจุดนะคะ แล้วก็จะมีแบบ อ่ะ เป็นที่สามเหลี่ยมคล้ายๆอย่างนี้อย่างที่ปินบอกนะคะ อ่า เห็นไหม ทุกอย่างอยู่ครบนะ อ่า ครบเหมือนเดิมเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวใส่กลับเข้าไปก่อนนะคะ สักครู่นะคะ มันแน่นมากเลยนะเนี่ย เพราะว่ามันยังใหม่อยู่เลยนะคะ สภาพเหมือนเดิมทุกอย่างเลย อ่ะ แล้วก็ให้มาดูตรงนี้ แผ่นเพจตรงด้านข้างเห็นไหมคะ อ่ะ ดูเลย สภาพยังอยู่เหมือนเดิม แผ่นเพจยังเรียบร้อยเหมือนเดิม ไม่มีขาด ไม่มีอะไรเลยนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างเดิมๆเลยนะคะ อืม แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรง ตรงนี้จะเป็นแบบสแตนเลสแบบ แอล อี ดี นะคะ ซึ่งจะเป็นของมีนี่เห็นไหม เป็นว่า Everest เลยนะคะ อ่า แล้วก็เบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะคู่หน้าที่ปรับไฟฟ้านะคะอ่าสามารถโดยเฉพาะเบาะตรงคนขับนะคะ จะสามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางค่ะ ส่วนตรงฝั่งคนผู้โดยสารจะปรับได้ หก ทิศทางนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีที่จับมาให้เราเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะทำให้สะดวกต่อการแบบขึ้นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ อ่า แล้วก็พวงมาลัยของ Ford นะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ ที่สามารถปรับได้ถึง สี่ ทิศทางนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่แบบขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูงนะคะ พวงมาลัยตรงนี้จะปรับน้ำหนักให้เราอัตโนมัติก็คือพวงมาลัยจะหนักขึ้นค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราขับด้วยความเร็วต่ำนะคะ พวงมาลัยตรงนี้นะคะ ก็จะมีน้ำหนักเบาเหมือนเราขับ eco car เลยนะคะ มันจะไม่หนักนะคะอ่า แล้วต่อไปนะคะก็ ระบบของคันนี้นะคะ จะมีระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ เวลาเปิดใช้งานเราก็แค่กดตรงนี้นะคะ จะเป็นระบบรักษาระยะห่างความปลอดภัยนะคะ ระหว่างคันเรากับคันหน้านะคะอ่ะโดยเราสามารถปรับระยะห่างระหว่างคันเรากับคันหน้าได้เพียงเรากดปุ่มตรงนี้นะคะ เราสามารถตั้งค่าได้ค่ะอ่ะมาดูใกล้ๆค่ะ นี่ เรากดตรงนี้นะคะอ่า แล้วก็ตรงนี้นะคะ ฝั่งตรงนี้นะคะอ่าตรงนี้จะเป็นที่ปรับกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับไฟต่างๆ แล้วส่วนตรงนี้นะคะ ที่เห็นตรงนี้จะเป็นที่เอาไว้ปรับไฟตรงหน้าจอตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะอ่า โอเค แอร์เย็นมากเลยนะคะ ทุกคน โอเค อ่า ตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้เรามาดูนี้มาดูตรงจอนะคะ อันนี้จะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าเป็นจอทัชสกรีนแบบ แปด นิ้วนะคะ จอทัชสกรีนแบบ แปด นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะคะอ่าซึ่งรถคันนี้นะคะจะมีระบบ Navigator นำทางค่ะ เราสามารถอ่ะฟังเพลงก็ได้นะคะ หรือเราจะสามารถปรับอุณหภูมิจากในนี้ก็ได้เลยเหมือนกัน เราสามารถปรับได้จากตรงนี้ได้เลยอ่าแล้วก็นอกจากปรับตรงนี้ได้แล้ว เราก็ยังปรับจากตรงนี้ได้อีกนะคะ อ๋อ แล้วก็ตรงนี้จะมีช่องเสียบไฟมาให้เรานะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะอ่ะจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้เรา เห็นไหมคะสองช่องนะคะอ่าแล้วก็ถ้าสังเกตดีอ่ะตรงนี้นะคะ จะมีตรงนี้ เห็นลักษณะคล้ายๆตัวนี้ไหมคะ อันนี้จะมีเป็นระบบคล้ายๆลักษณะช่วยจอดในการเราถอยเข้าซองได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือถ้าเราเปิดใช้งานตรงปุ่มนี้นะอ่ะก็คือเราอ่ะไม่ต้องแบบขยับพวงมาลัยเลย ระบบจะทำงานให้เราเองโดยอัตโนมัติ เราแค่เปลี่ยนเกียร์แล้วก็เหยียบเบรกเท่านั้นเองนะคะอ่า แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ แล้วตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของให้เราเนาะอ่า ช่องเก็บของถือว่ากว้างให้เราเก็บของได้เยอะเหมือนกันนะคะ จะเป็นที่ว่างเปล่าๆเนาะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ที่เรียกว่าแบบเป็น signature ของ Ford เลยก็เรียกว่าได้นะคะ ก็คืออ่ะหลังคาเป็นแบบ panoramic moonroof นะคะอ่าเห็นไหมคะ แล้วถ้าถามว่าทำไมเรียกว่าเป็น panoramic moonroof มันต่างจากซันรูฟยังไงปิงก็ต้องบอกไว้เลยว่าคันนี้นะคะที่เรียกว่า panoramic moonroof ก็เพราะว่าหลังคานี้นะคะ สังเกตดูจะเป็นลักษณะคล้ายๆแก้วใสๆนะคะ แล้วมันสามารถเปิดได้ตั้งแต่ข้างหน้าไปจนถึงข้างหลังเลย ไปถึงห้องโดยสารข้างหลังเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวปินจะเปิดให้ดูนะคะ เราแค่กดปุ่มเนาะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เราปิดก่อนเนาะ ปิดให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกันใหม่นะคะ อืม โอเค เราปิดได้ยันสุดตรงนี้เลยนะ เห็นไหมคะ โอเค เวลาเราเปิดเราแค่กดปุ่มตรงนี้ค่ะ มันจะมีปุ่มตรงนี้นะ ฝั่งตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่ควบคุมเกี่ยวกับ moonroof นะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นปุ่มที่ควบคุมเกี่ยวกับแสง เวลาเปิดเราแค่กดตรงนี้ค่ะ อ่าดูค่ะ อ่า เห็นไหมคะ หลังคาก็จะเปิดให้เรา เวลาเราปิดนะคะ เราก็แค่กดปุ่มนี้ เวลาปิดนะคะ กดปุ่มนี้ค่ะ อ่า โอเค แต่พิเศษกว่านั้นก็คือ นอกจากปิดแล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังแบบว่าปิดหลังคาอยู่ แต่เรายังอยากแบบรับอากาศธรรมชาติอยู่นะคะ เราสามารถทำได้นะคะ โดยการกดปุ่มตรงนี้ค่ะ ที่เป็นคล้ายๆรูปรถตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ กดนะคะ อ่า หลังคาตรงนี้ก็จะดันขึ้นสูงไปนะคะ ดันสูงขึ้นไป ทำให้เราสามารถรับอากาศเข้ามาถ่ายเทได้นะคะ ถ้าเกิดครอบครัวไหนนะคะ ที่แบบว่ามี เออเป็นครอบครัวแล้วมีเด็กอะไรอย่างนี้นะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าเด็กๆต้องชอบแน่นอน เพราะว่าเด็กๆจะรู้สึกสนุกแล้วก็ enjoy กับหลังคาอันนี้นะคะ อ่า อะค่ะ แล้วก็ เลขไมล์คันนี้นะคะอ่ะให้ดูนะคะ เป็นเลขไมล์ไม่ได้กอเลยนะคะ เลขไมล์แบบจริงๆเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสอง ค่ะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสรุปรายละเอียดต่างๆกันตรงด้านหน้ารถกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับรถบ้านมือเดียวคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าๆเท่านั้น เท่ากับถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่เราขายจัดแบบโปรโมชั่นไปเลยนะคะ เหลือแค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำนะคะว่า แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นแค่เพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ต่อเดือนตลอดอายุสัญญาเลย ประหยัดกว่าถึง เจ็ดแสน บาทเลยเห็นๆนะคะ หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะอ่ะแล้วนอกจากนี้ยังไม่พอนะคะ เรายังฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการต่างๆให้เลย ที่ไหนเก็บเราไม่รู้นะคะ แต่ว่าที่ Starcar เราให้ฟรีไปเลยค่ะ พร้อมรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้อีก สอง ปีหรือ สองหมื่น โล สำหรับใครนะคะ ที่ชื่นชอบรถ Ford Everest คันนี้นะคะ รถบ้านมือเดียวสามารถติดต่อมาได้เลยที่ ศูนย์เก เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด เก้า หรือ add ไลน์มาได้เลยที่ ไลน์ แอด สตาร์ยูทคาค่ะ หรือถ้าใครอยากจะสะดวกมาดูรถมาชมความงามของรถด้วยตัวเองนะคะ เรามีรถให้เลือกดูอีกมากมายเลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานี สาม แยกวัดบ่อทองค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ปิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้มีโอกาสพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ